ทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กันในช่องเพลินจัง channel ค่ะทุกคน เย้ วันนี้น้องเพลินกับทุกคนมาเล่นเกมเททับบี้สุดร้อน จะรอดไหมเนี่ย โอ้ เออ เห็นหรือเปล่าว่าเทเลทับบี้หน้าตาเป็นไง นี่คือเทเลทับบี้อีกหน้าตาหนึ่งที่น้องเพลินกลัวที่สุดในโลก โอ้ โอ้ ลาลาลา อย่าใกล้ฉัน ไปรู้แล้ว น้องเพลินจะไปหาเหยื่อดูนะ เออเอาอะไรดี แฮปปี้สีชมพูหน้าตาน่ารักเนี่ยไปแล้วว้าว ลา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 ว้าว อ้าวเอาเร็วเอาเร็ว เอา วิ่งแล้ววิ่ง เออ โดนจกไส้กิน เออน่ากลัวจังเลยค่ะ แต่ไงน้องเพลินก็ต้องทำทุกคนจะได้ดูน้องเพลินอย่างสนุกสนาน ในการวิ่งหนีเทเลทับบี้แล้วก็โดนไล่ฆ่า ไป เอาสีแดงหรือสีชมพูน้องเพลินสีแดงดีกว่าน้องเพลินชอบสีแดง ไปแล้ว ไม่รอแล้ว โอ้ no โอ้ no no อ้าเทเลทับบี้มีเยอะจังเลยค่ะน่ากลัวเกินไปไหม แอะ โอ้ โอ้โอ้ no โอ้โห ทับบี้ ทับบี้ลูกแม่ ตกใจทุกคน โอ้ โอ้ดีโนโน ชื่อนั้นเปล่าลูกอ้าวเฮ้ยฉันจะเอ้า เฮ้ย ทับบี้ ทับบี้ ชมพูก็ได้ โดนเพื่อนแย่งทุกทีช้าเป็นเต่าเลย อ้าวเฮ้ยเพื่อนแย่งแล้วเหรอเฮ้ยออนเลยทับบี้ ไปแล้ว วิ่ง มันมาแล้วอะไรอ่ะ อะไรอ่ะโอ้ฉันเล่น ข้ามรั้วไปสิครับรออะไร พอข้ามรั้วไปเลยพอไม่สนใจ แอมอร่อยเลย เนอะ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  เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ฉันเอาก่อนไม่ใช่เหรอ โนโน โนขอกิน อ้าวฉันหยิบแล้วดิ บูร์บี้ก็ได้ อ๋อไปเข้าไม่ได้ ไปแล้วเอาไปกินดีกว่า ไป เอาอาหารล่ะฉันเอาไปกิน ฮือ ฮือไปเถอะฉันไม่ให้ อาโหลสวัสดีทุกคน ทำอะไรกันหรอ และเราไม่มีอาหารกินอะขอกินด้วยนะฟ้า ไม่มีอาหารกินอาหารหาย โอ้น่ากลัวจุงเบย โน ทำไมโนโนจมดินนะลูก เอ้าโนโน โน เป็นไรอ่ะ ทำไมจมดินอ่ะ เอ่อน้องติดบั๊ก ไม่ อู้ ทับบี้เหลือง เออ น้องเพร์ลลืมบอกว่าถ้ามืดแล้วพวกนี้จะวิ่งเร็วขึ้นนะ ทับบี้เหลืองใช่ละ ออเหลน โนโนน่ารักกว่า โนโน โนโน เอาเฮ้ยโนโนจมดิน เอา วิววิววิว ไม่ให้ไม่ให้ของฉันฉันจะกินฉันจะกิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งอย่างตั้งใจ วิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน ไม่รู้เหมือนกันพี่ตูนเป็นใครแต่เรียกเรียกไปเถอะ โอเค อาหารไปกินแล้ว ในที่สุดก็มีอาหารกินแล้ว งาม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 โอ้โหอร่อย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 จริงๆเลย ต่อไปแล้วพอจะพาทุกคนไปทัวร์ดูสถานที่กัน ไปดูสถานที่กันดีกว่า เธอได้ไปเดินภูเขา เดินนี้มีป้ายอะไรด้วยอะ Robux ของการบริจาค ไม่อะไม่มี Robux อ๋อให้วนแล้วให้วนให้วนดีบูทับบี้เขาไม่ขโมยแล้วเดี๋ยวเขาตุยเย่ แล้วไปไปตรงนู้นก่อนดีกว่ามีรถด้วยอ่ะ จุกกะจุกกะจิกะจักกะจัก รถขับได้ไหมอ่ะ โอ้โหทะลุรถ ฮัลโหลฉันทะลุรถได้ รถของพวกเทเลทับบี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่แล้วก่อน ไปดูฝั่งอื่นกันบ้างดีกว่า แล้วภูเขาเพียบเลย สวัสดี ทับบี้แดง แดงแดงแดง รู้นี่คืออะไร อะไรอะกังหันเหรอ กังหันน้ำไม่ใช่ กังหันลมทะลุทะลุได้ อร่อยเปล่าเพื่อน เย็ด เขาไม่แย่งหรอกเดี๋ยวเขาตุย ไปเลย นี่เป็นกังหันน้ำของพวกเทเลทับบี้ได้เลยอะไปทัวร์ดูต่อ ทุกคนจะได้รู้ว่าในแบบนี้มีอะไรบ้าง สวัสดีบูทับบี้เดี๋ยวนะเรากลับมากันอีกแล้วเหรอ เฮ้ย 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 บูทับบี้มันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ เออช่วยแปลกๆนะ บูทับบี้เมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอทุกคน สงสัยเป็นคนลากมันมาหรือเปล่า แต่จะไม่เห็นมีใครลากมันเห็นมาตรงนี้เลยนะ เออ อเล็ดอร่อยแต่ฉันขอไม่อเล็ดด้วย อ๋อไม่มีที่อะไรให้ดูเลยเหรอตอนนั้นตอนนั้นจะไม่ผิดจะสนามเด็กเล่นเราอยู่ตรงไหนอะ เฮตโนโน เฮ้ยตรงนู้นเหรอตรงนั้นอะไรอะรั้วขาวๆอะเอ้ยใช่ปะเนี่ย อะไรอะ เออ เฮ้ย น้ำเด็กเล่น เจอแล้ว ทะลุไม่ทะลุใช่ไหมครับพอขอ โอ้โหทะลุอีกแล้วเหรอ วีวีวีอันนี้เล่นได้ วี โอ้ยเด็กเล่นได้เลยจ้า I believe I can fly I believe I can get the sky ทำไมหมุนเองแปลกๆนะไปดีกว่า เอกเอกเอกมาดูตื่นได้แล้วมาดู โอ้รู้แล้ว ฉันไม่ได้นอนเลยอ่ะยังไม่ได้นอนแต่แต่สี่โมงเช้า เอ๊ะ แบบนี้มันสั้นมากเลยอ่ะ ฉันเพิ่งเดินไปถึงไหนเองละ พาทุกคนไปดูทับบี้กันดีกว่า อันนี้ทับบี้สีแดงกำลังกินอร่อยอร่อยนะ โอ้โหมันหาเลย นี่ทับบี้สีเขียวแล้วทุกคน เขียวเขียวอีเลย ทับบี้สีเขียวกินอร่อยอร่อย พาไปดูตรงไหนอีกดี ทับบี้แดงดูแล้ว ทับบี้เขียวดูแล้ว อันนี้บลูทับบี้ บลูทับบี้อันนี้ สีพู บลูทับบี้แล้วก็ทับบี้สีเหลือง แล้วก็อะไรอีกอะ โอ้ โนโน ช้างน้อยของแม่หวัดดี อร่อย อร่อยอร่อยเลยนะ อุ้ย อ้าโนโนหายพี่สีอยาก ไปไหนกันอะ เฮ้ย ทั้งแบบมีแค่นี้เหรอ บลูทับบี้ หน้าตาไม่เป็นบลูเลยอะเหมือนเหมือนเหมือนม่วงมากกว่า ไปแล้ว ขโมยอาหารไปแล้วครับ เอาไปกินเองเขาจะกิน อ้าว เดี๋ยวบลูทับบี้หวงอาหารอะไรขนาดนั้น โนโนลูกแม่ ขออาหารกินหน่อยได้ไหม อ้าว พูดอะไรอะโดโด ไปเลย ไปแล้วค่ะไม่รอแล้ว
คนวาดเนี่ยคนวาดเอเชีย
มันมาแล้วกลับไปที่ฐานด่วนเลย โอ้โห มืดปุ๊บเดินเร็วปั๊บ เพื่อนเพื่อนใจว่าอะไรอะล่ะ อ่ะ ทับบี้ชมพูก็ได้อยู่ใกล้ เอ้ยเอาเอาไหนดี เอาทับบี้เหลืองละกันอยู่ใกล้สุดละ
เป็นผู้หญิงต้อง
ไปแล้วไปแล้ว
หน้าตึงเหมือนคนจีนอย่างนี้หน้าตึงอย่างนี้
เอาแต่ลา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 ไม่ต้องโยง
คนจีน
อะไรอ่ะ
ปากต้องห้ามเหี่ยงตรงนี้
ทุกคนกินอย่างอร่อยอร่อย ทุกคนหิวอะไรขนาดนั้น โอ้ my god
ไปนอนกินอะไร กินตอนไหนครับ
ฮะทำไมพูดงั้นอ่ะ
กินจริงเปล่า
ใครพูด
กินยาไปแล้วเห็นไหม
ไม่ได้น้ำ
ฮัลโหลแบทอะไรเพื่อน
โกหกเปล่า ต้องจริงลูกขอ ไปนอน
ลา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  เออ ตัวเย่ Oh my god เนิน ฉันคือเจ้าป่า โอ้ วัดสุลินมาเลย วัดสุลิน ดีเขาขอชิมเลยได้ไหม No โอ้ยไปแล้ว เอ้ยขโมยเขาที่ลงคอ อะไรอ่ะ เอา ฮัลโหล เอ็ม เอ๊ะ หวัดดี เป็นก็อดซิลล่าเหรอ วิ หอหอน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  ไม่ไม่ให้จะกินเองจะกินเอง จะกินเองจะกินเองไม่ ไม่ให้จะกินเองกินเอง เสียงมันใกล้จัง เบื่อ แอะหัวโล้นเลย หัวน้องโล้นเลย นี่ Where are you เธอแดงอยู่เลย แดงเหมือนมะเขือเทศเลย พูดถึงมะเขือเทศเลยเหมือนฉันเลย หัวแดงไงวิ่งไปแล้ว ให้ไม่ให้ไม่ให้ฉันคือเจ้าป่าฉันไม่ให้ไม่ ไม่ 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 ไม่ไม่ต้องมาหลั่นล้าเลยเออ โอ้ no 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 โอ้ no no ไม่ออกแล้ว โอ้ โอเคทุกคนวันนี้เพร์ลก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ของเพลินจัง channel นะคะทุกคนวันนี้เพร์ลขอลาไปก่อนบุยบุย จุ๊บจุ๊บ No Are you no อย่าคำรามใส่พี่ no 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 บุยบุยจ้ากูสบุยนะ